สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูของเล่นกันนะครับผม เป็นของเล่นไดโนเสาร์คอยาวนะ มาเดี๋ยวเรามาเปิดตัวแรกกันก่อนเลย อ่า เปิดเลยครับ อ่า นี่ไดโนเสาร์คอยาวสีน้ำเงิน อ่า นี่นะครับจะให้ดูนะว่ามันเดินยังไง แต่ตัวนี้ไม่มีไฟนะครับ อ่า ต่อมาครับผม สีส้มครับผม เปิดต่อเลย นี่ อ่า อันนี้เนี่ยไดโนเสาร์สีส้มนะครับ ว้าว อันนี้สวยมาก มีมีไฟด้วย นี่มีไฟด้วย
ใครเป็นรูปอะไรเป็นรูปไดโนเสาร์
อ่า นี่ไฟเป็นรูปไดโนเสาร์เลย อ่าเดี๋ยวให้มันไปกินหญ้าตรงนู้นนะ ต่อมานะครับผม ต่อไปเป็นสีเขียว อ่า อันนี้เป็นไดโนเสาร์สีเขียวนะครับ อ่า มาวิ่งแข่งกันเลย นี่ วิ่งแข่งกัน อ่า ต่อมาแล้วครับผม เป็นตัวลูก ตัวลูกของไดโนเสาร์นะครับ นี่ อ่า นี่คือไดโนเสาร์ตัวลูกนะครับ ตัวก็จะเล็กๆหน่อย อ่า เดี๋ยวตัว เอาตัวลูกมาเดินกับตัวแม่นะครับผม อ่า นี่ นี่เลย ว้าว นี่ เดินด้วยกัน สวยมาก อ่า ต่อมานะครับผม เป็นไดโนเสาร์สีชมพู เดี๋ยวเราเปิดให้ดู นี่ครับ นี่ อันนี้ไดโนเสาร์สีชมพู นี่ สวยมาก ต่อไปนะครับ จะเป็นไดโนเสาร์สีเขียว
เปิดพร้อมๆกันเลย
นี่ นี่เลย อ่า นี่ไดโนเสาร์สีเขียวนะครับ ก็จะประมาณนี้มา นี่ เดี๋ยวเราให้ดู อ้าวโอ้มีไดโนเสาร์ด้วยนะครับผม อ่า ของเล่นเยอะแยะเลย เต็มไปหมดเลย อ่า นี่ นี่นะครับ สุดยอด ว้าว เยี่ยมไปเลย สวยมาก นี่นะครับผม กำลังเดินไปกินหญ้ากันนะครับ
มันเจอ
โอเค สำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย